ใครเป็นนักลงทุนนะครับ ภาพของดอกเบี้ยที่จะลดลงนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่คำตอบคือจริงครับ ทิศทางของหุ้น ทิศทางของทองคำน้ำมัน ราคาน้ำมันที่ไม่แพงมาก จะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทย โหนเศรษฐกิจ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ กลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจกันอีก episode หนึ่งนะครับ ในช่วงนี้ใครที่เป็นนักลงทุนก็น่าจะยิ้มมุมปากนะครับ เพราะว่าภาพของตัวเศรษฐกิจไทยนั้นดูเหมือนกับมีแรงกระเพื่อมและแรงกระเตื้องขึ้น ผ่าน SET Index หรือว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ดัชนีนั้นทะลุจาก 1,300 จุด มาเป็น 1,430 กว่าจุดในช่วงนี้ และเราเห็นนะครับว่ากระแสตอบรับนั้นเริ่มต้นจากการที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ และก็ตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ และมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าช่วงที่ประเทศไทยรับรู้ข้อมูลข่าวสารว่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเข้ามาบริหารประเทศ SET Index เริ่มปรับตัวสูงขึ้นครับ และทำให้หลายคนนั้นยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่าเดิมเคยเปิดสมุดเปิดหนังสือออกมาดูแล้ว รู้สึกว่าแหมหุ้นตกความมั่งคั่งหายไป แต่ตอนนี้หุ้นเริ่มขึ้นแล้ว แต่ทิศทางที่น่าจะเป็นบวกสำหรับนักลงทุน ก็มีจุดที่หลายคนบอกว่า โอ้ มันมีแนวโน้มที่ของถูกกำลังจะมาแล้วเป็นประโยชน์นะ คือน้ำมันมันถูก และก็ค่าโสหุ้ยต่างๆ ในเรื่องของดอกเบี้ยน่าจะถูกลงนะ และที่สำคัญก็คือสิ่งที่เป็นการลงทุนก็คือทองคำนั้นมีราคาแพงขึ้น เราก็อาจจะได้ capital gain ถ้าเราวางแผนดีๆ และที่สำคัญก็คือตอนนี้ต้องดูกันนะครับ ถ้าใครลงทุนต่างประเทศ ใครทำการค้าขายกับต่างประเทศ บาทมีโน้มแข็งค่าขึ้น คำถามคือเรื่องนี้จะอยู่กับเราอีกนานไหม จุดเริ่มต้นนะครับ เราต้องเริ่มต้นก่อนว่าทิศทางแรกที่หลายคนมองก็คือว่า ภาพของดอกเบี้ยที่จะลดลงนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่คำตอบคือจริงครับ เพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นรับรู้ข้อมูลตัวเลขของอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 2.5% โดยประมาณ ลดลงจากระดับ 2.9% ในเดือนที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าหลายคนเห็นว่าอัตราการว่างงานที่ 4.2% และอัตราเงินเฟ้อที่ 2.5% นั้น เป็นอัตราที่อยู่ในกรอบที่ธนาคารกลางสหรัฐต้องการเห็นก็คือการว่างงานเกิดขึ้น และอัตราดอกเบี้ยน่าจะลดได้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการจ้างงานไม่ได้ลดลงไปกว่านี้ และเงินเฟ้อต่ำลงเหลือ 2.5% นั้นใกล้เคียงกับระดับเป้าหมาย 2% ที่ธนาคารกลางสหรัฐอยากเห็น ดังนั้นหลายคนจึงฟันธงและปักธงไปชัดเจนว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นลดดอกเบี้ยแน่ ในเดือนกันยายนนะครับก็คือ ภาพที่เราจะเห็นสัปดาห์นี้แหละจะมีการตัดสินใจลดดอกเบี้ยและหลายฝ่ายก็มองว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดครั้งนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการลดดอกเบี้ยถัดๆไปโดยเฉพาะยิ่งในปีหน้าอาจจะลดลงอีกประมาณ 1% ปีนี้อาจจะลดลงเพียงแค่ 0.25% หรือ 0.5% และเราก็จะเห็นธนาคารกลางของสหภาพยุโรปนั้นก็ลดดอกเบี้ยเป็นลำดับเพราะนั้นช่วงนี้ดอกเบี้ยถูก และพอดอกเบี้ยถูกในขณะที่ภาพของตัวเศรษฐกิจนั้นเป็นภาพของการที่เศรษฐกิจโลกนั้นยังเผชิญกับปัญหาของสงครามรัสเซียยูเครนสงครามของตะวันออกกลางก็คืออิสราเอลกับกลุ่มฮามาส และ demand ของเศรษฐกิจโลกนั้นยังมีความต้องการต่ำในทุกสินค้าก็เลยทำให้หลายคนมองนะครับว่า ประเทศจีนซึ่งเป็นผู้นำเข้าสินค้ารายใหญ่ของโลกโดยเฉพาะยิ่งน้ำมันนั้นมีเศรษฐกิจที่ยังไม่โดดเด่นเศรษฐกิจอาจจะโตปีนี้ 4.5% และปีหน้าอาจจะโต 4% มีสัญญาณชะลอตัวลงทำให้เราเห็นราคาน้ำมันเวสเท็กซัสครับที่เห็นอยู่นี้ราคาตัวเลขเห็นเลยนะครับว่าตัวเลขนั้นต่ำกว่า70 ดอลลาร์บาร์เรลต่อบาร์เรลที่เราก็จะเห็นก็คือ 69.4 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับและก็มีทิศทางถ้าเราย้อนกลับไปประมาณ1ปีนั้นเห็นเลยนะครับว่าทิศทางที่เคยมีภาพของตัวอัตราดอกเบี้ยที่อัตรา น้ำมันที่มีราคาสูงนะครับ70 กว่าดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็จะค่อยๆนะครับปรับตัวลดลงมาจนเหลือประมาณ69 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งเราก็จะเห็นภาพที่สอดคล้องกับราคาน้ำมันของตลาดของยุโรปก็คือเบรนท์ทะเลเหนือปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 72.2 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเคยสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ85 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับในช่วงที่เราเห็นนะครับว่าช่วงของย้อนหลัง1ปีช่วงต้นปีเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ85 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วก็ปรับตัวลดลงมาครับ ดังนั้นราคาน้ำมันในบ้านเราก็จึงไม่แพง นะครับเพราะว่าแนวโน้มของราคาน้ำมันนั้นยังทรงตัวประมาณนี้แหละครับ อยู่ที่ประมาณ 70-75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในระยะนี้ และนี่คือสัญญาณของการส่งมอบในเดือน พฤศจิกายนนะครับซึ่งเข้าสู่หน้าหนาว ดังนั้นจะสังเกตเห็นนะครับว่าราคาน้ำมันนั้นไม่ได้เคลื่อนตัวไปสู่ 80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และปีหน้าอาจจะป้วนเปี้ยนระดับประมาณนี้ 75-80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเพราะกลุ่ม OPEC Plus นะครับก็คือกลุ่ม OPEC รวมกับรัสเซียและประเทศนอกกลุ่ม OPEC นั้น ก็น่าที่จะมีการเพิ่ม ปริมาณน้ำมันเข้าไปสู่ตลาดโลกให้สอดคล้องกับ demand เพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าราคาน้ำมันที่ทรงตัวแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะกลุ่ม OPEC Plus นั้น ตัดโควต้ากำลังการผลิต และ OPEC Plus คงไม่ต้องการเห็นเศรษฐกิจโลกนั้นซึมตัวรุนแรงเพราะถ้าเศรษฐกิจโลกซึมตัวรุนแรงแล้วราคาน้ำมันจะยิ่งทรุดตัวลง ซึ่งหมายความว่าตอนนี้ demand ในเศรษฐกิจโลกยังมีไม่มากสหรัฐเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นเพราะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงอยู่ยุโรปเพิ่งเริ่มฟื้น และจีนยังมีภาพของเศรษฐกิจชะลอตัวลงดังนั้นกลุ่ม OPEC คงพยายามจะตรึงราคาน้ำมันไม่ทะลุ 75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในระยะนี้และไม่น่าจะทำให้เกิน 80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในช่วงระยะเวลา 1 ปีข้างหน้าเพราะถ้าดอกเบี้ยแพงรถยนต์ EV จะเข้ามาเร็วมาก สินค้าทดแทนน้ำมันจะกลายเป็นไฟฟ้าทันที ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับเศรษฐกิจไทยนะครับที่การ บริโภคราคาน้ำมันที่ไม่แพงมากจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทย เพราะประเทศไทยนั้นนำเข้าน้ำมันนะครับค่อนข้างสูงนะครับ 100% เนี่ยเรานำเข้าน้ำมันเกือบ 90% ของปริมาณนำเข้าน้ำมัน และค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานน้ำมันนั้น เรามีสัดส่วนสูงประมาณ 10% ของ GDP ประมาณ 1.9 ล้านล้านบาท ถ้าน้ำมันแพง เศรษฐกิจไทยก็จะเติบโตไม่โดดเด่นครับ ดังนั้นช่วงเวลานี้เหมาะสมสำหรับการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยอย่างชัดเจน อีกจุดหนึ่งที่มีการพูดคุยกันนะครับก็คือเรื่องของทองคำทองคำนั้นมีราคาที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน เราเห็นนะครับว่าภาพของทองคำนั้นมีภาพของการที่ทรงตัวต่ำนะครับก็คือต่ำกว่า 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และปัจจุบันครับจะเห็นเลยนะครับว่า ราคาทองคำนั้นทำลายสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ all time high ครับ ราคาทองคำอยู่ที่ประมาณ 2,610 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งตรงจุดนี้เองนั้นจะชี้เห็นว่าทองคำกลายเป็นสินค้าที่หลายคนอยากจะถือไว้ เพราะว่า 1. เศรษฐกิจที่ไม่เด่น แม้ว่าดอกเบี้ยกำลังจะลด ค่าเงินดอลลาร์นั้นจะไม่มีการแข็งค่าเพราะดอกเบี้ยลด ดังนั้นทองคำจึงกลายเป็น safe haven ที่ทั้งถือไว้เพื่อดูแลสถานการณ์ตัวเองเมื่อมีสงครามถ้าใหญ่โตขึ้น และยังเป็นสินค้าที่ทำกำไรได้ครับ ดังนั้นทองคำที่เราเห็นนั้นในบ้านเราครับจึงมีราคาทองคำปรับสูงขึ้นโดยประมาณ และก็ในช่วงของนะครับเดือนนะครับ ประมาณเดือนมิถุนายน กรกฎาคมสิงหากันยายนจนถึงปัจจุบันนั้น ทองคำของบ้านเรานั้นก็ทะลุเข้าไปสู่จุดสูงสุดครับ ตอนนี้การเทรดระหว่างทองคำแท่งกับทองคำรูปพรรณก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 นะครับ 40,500 44,000 ทองคำจึงเป็นสัญญาณของการที่ปรับตัวสูงขึ้นในระยะปานกลางอยู่ แต่สำหรับบรรยากาศตอนนี้ที่ดูเป็นภาพ sideway ไปข้างๆนะครับที่เราจะเห็นนะครับว่าทองคำเองเนี่ยเป็นสัญญาณของการ sideway ไปข้างๆเนี่ยนะครับเพราะว่า ภาพของบาทแข็งและก็ราคาทองคำที่สูงชดเชยกันอยู่ครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องดูสำหรับคนที่ดูทองคำนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าเส้นสีแดงเขียวและก็เหลืองที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ เป็นภาพที่เป็นราคาทองคำตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 ของแต่ละเดือน และ 3 เดือนแรกราคาทองคำอยู่ในแดนต่ำครับก็คืออยู่ต่ำกว่า 40,000 บาทต่อบาททองคำแต่หลังจากนั้นราคาทองคำเห็นไหมครับว่าทรงตัวอยู่ในกรอบที่สูงครับสูงกว่า 40,000 ดังนั้นทองคำในช่วงนี้แม้ว่าเป็นบรรยากาศ sideway แต่ก็เป็นบรรยากาศที่ถือทองไว้ก็ยัง safe mode อยู่นะครับ อีกจุดหนึ่งที่หลายคนมองก็คือว่าแล้วค่าเงินบาทเราเป็นไง ถ้าเรามาดูนะครับว่าตัวค่าเงินบาท เราเห็นว่าค่าเงินบาทปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 33.2 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ และทำสถิติที่อ่อนนะครับสุดในรอบปีนี้ เราเห็นเลยนะครับว่าราคาของค่าบาทนั้นในเดือนธันวาคมปีแล้วนั้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 33.3 บาทต่อดอลลาร์ ตอนนี้ราคาบาทของเรานั้นอยู่ที่ 33.2 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ บาทมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นครับ คำถามคือทำไม ก็เป็นเพราะว่าสหรัฐนั้นมีแนวโน้มของการลดดอกเบี้ย อย่างน้อย 0.25% ในปีนี้ และเศรษฐกิจสหรัฐนั้นมีแนวโน้มของการซึมตัวลง ขณะที่ตัวค่าเงินบาทที่มีค่าแข็งขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นขึ้น และยังมีแนวทางของการที่จะเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตและทำให้เศรษฐกิจไทยในปีนี้มีโอกาสที่จะแตะ 3% กระทรวงการคลังบอกนะครับว่าปีนี้โอกาสที่เศรษฐกิจไทยโต 3% เป็นไปได้ แต่มุมมองของมหาวิทยาลัยแห่งชาติไทยยังมองอยู่ที่อาจจะ 2.8% 2.6 ถึง 2.8% แต่การเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตในช่วงไตรมาสที่ 4 ปลายไตรมาสที่ 3 คือสิ้นเดือนกันยายนนี้จนถึงไตรมาสที่ 4 นั้นน่าจะกระตุกเศรษฐกิจไทยให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ 0.2 ถึง 0.3% และเราน่าจะได้แรงส่งจากสถานการณ์ที่ มีภาพของการส่งออกที่ดีขึ้นการท่องเที่ยวที่เป็นท่องเที่ยวเชิงฤดูกาลที่เป็น high season ภาพของบาทจึงมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นครับและถามว่าบาทแข็งเดี่ยวไหม เรามาดูนะครับว่าค่าเงินบาทเนี่ยหลายคนบอกว่าถ้าแข็งมากเกินไปเนี่ยเราจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีนานาชาติไหมคำตอบคือไม่ครับเพราะถ้าเราดูนะครับว่าภาพของบาทนั้นมีค่าแข็งขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับค่าเงินของทุกสกุลครับที่เป็นประเทศสำคัญในเอเชียเรามาดูที่ริงกิตมาเลเซียสีเขียวนะครับแข็งสุดครับประมาณ 6% ขณะที่บาทสีชมพูครับแข็งประมาณ 2% กว่าๆเทียบกับต้นปีคือ1 มกราและหยวนนะครับก็ตามมาแล้วก็ริงกิตแล้วก็รูเปียของอินโดนีเซียและก็ดองเวียดนามครับเพราะภาพที่เห็นว่าบาทนั้นมีแนวโน้มของการแข็งค่าไปตามภูมิภาคซึ่งเป็นเหตุผลที่สหรัฐอเมริกาค่าเงินดอลลาร์อ่อนเพราะการลดดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นภาพตรงนี้เป็นภาพที่เห็นในระยะนี้จนถึงสิ้นปีดังนั้นใครเป็นนักลงทุนนะครับทิศทางของหุ้นมีแนวโน้มของ sideway และ up ทิศทางของทองคำนั้นยังเป็นบรรยากาศของการ sideway นะครับอยู่ระดับประมาณ 2,500 ปลายๆนะครับดอลลาร์ต่อออนซ์น้ำมันทรงตัวใกล้ๆนะครับ70-75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลและเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนในจุดที่เห็นว่าน่าสนใจและเอื้ออำนวยให้เศรษฐกิจไทยนั้นพร้อมฟื้นตัวเข้าไปอยู่ที่กรอบประมาณ 2.6 ถึง 3% และนี่คือทั้งหมดครับของรายการโหนเศรษฐกิจใน episode นี้กลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจได้ใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ ก่อนที่จะลากันไปอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันได้เขียนคอมเมนต์มาที่ชมรายการได้เพราะที่นี่คือ สถานีแห่งความรู้เป็นแลบปฏิบัติการของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นักศึกษาคณาจารย์เจ้าที่ได้มีส่วนร่วมในการผลิตรายการนี้ครับ กลับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ